เดี๋ยวเรามาลองทำให้อุณหภูมิลดลง แล้วก็มาดูซิว่าไฟสีแดงนี้จะดับไหมนะครับ เมื่อถึง 26 องศา สังเกตที่ตัวเลขอุณหภูมิจะลดลงนะครับ ตอนนี้ลดลงมากกว่า 26 องศาแล้วนะครับ จะสังเกตว่าไฟสีแดงดับลง แสดงว่าเครื่องทำความเย็นถูกตัดการทำงานแล้วนะครับ สวัสดีครับ Dream The freedom ครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่ผ่านมานะครับ คลิปที่แล้วเนี่ยผมได้มาทำห้องแอร์น้องหมาให้ดูกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถย้อนไปดูคลิปของผมได้นะครับ โดยคลิกไปที่รูปของผมที่อยู่ใต้คลิปนี้ แล้วก็ไปเลือกดูคลิปที่ชื่อว่าห้องแอร์น้องหมานะครับ ผมได้มาทำห้องปรับอากาศให้กับน้องหมาของผมนะครับ เป็นหมาสายพันธุ์ชิวาว่าตัวเล็กๆ เขาก็จะเข้าไปอยู่ในกล่องนี้ โดยข้างในก็จะเย็นสบายจากเครื่องปรับอากาศที่ติดอยู่ทางด้านหลังนี้นะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นทางด้านหลังนะครับ ส่วนทางด้านหน้า ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีทางเข้า ข้างในก็จะมีความเย็นจากเครื่องปรับอากาศ ที่ติดตั้งอยู่ทางด้านหลังนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะมาบอกวิธีการตั้งค่าสำหรับอุปกรณ์ตัวนี้นะครับกล่องควบคุมตัวนี้ใช้ควบคุมอุณหภูมิภายในนะครับ ไม่ให้เย็นเกินไปแล้วก็ไม่ให้ร้อนเกินไปนะครับ แต่ว่าคลิปที่แล้วผมไม่ได้บอกวิธีการตั้งค่าเอาไว้ คลิปนี้ผมก็เลยจะมาบอกวิธีการตั้งค่ากล่องควบคุมอุณหภูมิอันนี้นะครับ สำหรับกล่องปรับอากาศกล่องนี้ทุกวันนี้ยังใช้งานได้ปกติดีมากนะครับ ถึงเวลานอนเนี่ยน้องหมาของผมเนี่ยก็จะวิ่งเข้าไปนอนเองเลยนะครับ กล่องควบคุมอุณหภูมิจะทำหน้าที่ตัดต่อการทำงานของระบบปรับอากาศนะครับ ก็คือผมตั้งอุณหภูมิไว้ตอนนี้อยู่ที่ 26.5 องศา ให้ระบบตัดการทำงานนะครับ ก็คือหยุดทำความเย็นชั่วคราว แต่เวลาที่อุณหภูมิกลับมาที่ 27 องศาเมื่อไหร่ กล่องควบคุมกล่องนี้จะสั่งให้ระบบทำความเย็นทำงาน เพื่อทำความเย็นให้กับกล่องปรับอากาศกล่องนี้นะครับแต่เมื่อไหร่ที่อุณหภูมิลดลงจนถึง 26 องศา กล่องควบคุมกล่องนี้ก็จะตัดการทำงานของระบบทำความเย็นนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาบอกวิธีการตั้งค่ากล่องควบคุมอุณหภูมิอันนี้นะครับ เวลาเราซื้อเนี่ยเขาจะมีให้เราเลือกนะครับว่าเราจะเอาแบบใช้ไฟ 220 โวลต์หรือใช้ไฟ 12 โวลต์นะครับ กล่องควบคุมอุณหภูมิกล่องนี้จะสามารถ ควบคุมอุณหภูมิได้ตั้งแต่ติดลบนะครับถึงบวก 110 องศาโดยประมาณนะครับ ก็จะตั้งค่าตรงปุ่ม 2 ปุ่มนี้นะครับ จะมีทั้งแบบรุ่น 3 ปุ่มแล้วก็ 2 ปุ่มนะครับ แต่สำหรับรุ่นที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นรุ่นแบบ 2 ปุ่มควบคุมนะครับ โดยเขาจะมีเครื่องวัดอุณหภูมิ อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นหัววัดอุณหภูมินะครับ เราก็จะเอาหัววัดอุณหภูมิอันนี้ไปวางไว้ในบริเวณที่เราต้องการที่จะควบคุมอุณหภูมินะครับ อย่างผมก็จะเอาไปใส่ไว้ในกล่องนี้เพื่อควบคุมอุณหภูมิในกล่องนะครับ เดี๋ยวทีนี้เราลองไปดูการตั้งค่ากันเลยนะครับ กล่องควบคุมรุ่นนี้จะมีปุ่มตั้งค่าอยู่แค่2ปุ่มนะครับ เป็นปุ่มสีน้ำเงิน2อันนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูอันนี้ก่อนนะครับ ปุ่มแรกเนี่ยจะมีลูกศรชี้ขึ้นข้างบนนะครับ ปุ่มนี้จะทำหน้าที่ตั้งระบบการต่อวงจรนะครับ เปิดระบบให้เครื่องทำงานเมื่ออุณหภูมิถึงกำหนดที่เราสั่งไว้นะครับ อย่างตอนนี้เนี่ยผมตั้งค่าให้วงจรทำงาน เมื่ออุณหภูมิอยู่ที่ 27 องศานะครับ เวลากล่องนี้สั่งให้ระบบวงจรทำงาน ก็จะมีไฟสีแดงๆบอกสถานะตรงนี้นะครับ แต่ตอนนี้ ระบบทำความเย็นถูกปิดอยู่นะครับ จะไม่มีไฟสีแดงขึ้นตรงนี้นะครับ ผมตั้งค่าไว้ที่ 27 องศาแล้วให้ระบบทำความเย็นเปิดทำงานนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิยังไม่ถึง 27 องศานะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเครื่องวัดออกมาไว้ข้างนอกกล่องนะครับ เพื่อให้อุณหภูมิสูงขึ้นมากกว่า 27 องศานะครับ จะสังเกตว่า ไฟสีแดงๆตรงนี้ติดขึ้นแล้วนะครับ เมื่ออุณหภูมิสูงถึง 27 องศานะครับ นี่ก็จะเป็นการตั้งค่าการใช้งานของปุ่มที่มีลูกศรชี้ขึ้นปุ่มนี้นะครับ ส่วนปุ่มถัดไปนะครับ เป็นลูกศรชี้ลงนะครับ ปุ่มนี้ใช้ตั้งค่า เพื่อให้อุปกรณ์ ปิดการทำงานเมื่อถึงอุณหภูมิที่เราตั้งเอาไว้นะครับ เดี๋ยวลองกดไป1ครั้งนะครับ ก็จะเป็น 26.0 นะครับ ที่ผมตั้งเอาไว้ก็คือเมื่อความเย็นไปถึง 26.0 องศา ให้เครื่องปิดระบบการทำงานนะครับ ก็คือปิดระบบการทำความเย็น จนกว่าอุณหภูมิจะขึ้นมาที่ 27 องศากล่องก็จะเปิดอุปกรณ์ทำความเย็น ให้ทำงานทำความเย็นให้กับกล่องปรับอากาศกล่องนี้นะครับ ลองมาดูว่าอุปกรณ์จะตัดการทำงานที่ 26 องศาไหมนะครับ ตอนนี้องศาอยู่ที่ 27.0 นะครับ จะมีไฟสีแดงๆตรงนี้ติดอยู่ เดี๋ยวเรามาลองทำให้อุณหภูมิลดลง แล้วก็มาดูซิว่าไฟสีแดงนี้จะดับไหมนะครับ เมื่อถึง 26 องศา เดี๋ยวผมจะเอาหัววัดอุณหภูมิหัวนี้ เอาไปแนบติดกับแผ่นทำความเย็นด้านในกล่องเลยนะครับ สังเกตที่ตัวเลขอุณหภูมิจะลดลงนะครับ นี่ลดลงมากกว่า 26 องศาแล้วนะครับ จะสังเกตว่าไฟสีแดงดับลง แสดงว่าเครื่องทำความเย็นถูกตัดการทำงานแล้วนะครับ เดี๋ยวทีนี้ก็ลองมาทำให้อุณหภูมิสูงขึ้นถึง 27 องศาที่เราตั้งไว้นะครับ จะสังเกตไฟสีแดงๆมันจะติดขึ้นนะครับ ตอนนี้วงจรถูกตัดการทำงาน แล้วก็เปิดการทำงานอีกครั้งเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นนะครับ ไฟสีแดงก็จะติดขึ้น นี่ก็จะเป็นการตั้งอุณหภูมิที่เราต้องการนะครับ ทีนี้วิธีการเปลี่ยนอุณหภูมิตัวเลขที่เราต้องการจะทำยังไงนะครับ ก็คือทำเหมือนกันทั้ง2ปุ่มเลย ก็คือกดค้างเอาไว้ประมาณ 5 วินาทีให้ตัวเลขกระพริบขึ้นนะครับ เวลาที่ตัวเลขกระพริบเนี่ยเราจะสามารถเปลี่ยนตัวเลขได้นะครับ โดย เลื่อนขึ้นลงตามที่เราต้องการนะครับ เปลี่ยนตัวเลขตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ แล้วก็รอให้ตัวเลขหยุดกระพริบ เครื่องก็จะเซตเอาไว้ที่ตัวเลขที่เราต้องการนะครับทำเหมือนกันทั้ง2ปุ่มเลยนะครับ ปุ่มที่มีลูกศรชี้ขึ้นเขาจะทำหน้าที่ต่อวงจรเมื่อถึงอุณหภูมิที่เราต้องการนะครับ ส่วนปุ่มที่มีลูกศรชี้ลงเขาก็จะทำหน้าที่ตัดวงจร ตามอุณหภูมิที่เราต้องการนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการตั้งค่ากล่องควบคุมอุณหภูมินะครับ ก็ติดค้างเอาไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้ว วันนี้ก็มาบอกวิธีการตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนการเอาไปใช้งานเนี่ยก็แล้วแต่ใครจะเอาไปใช้งานแบบไหน แล้วก็ วิธีการเลือก ก็เลือกได้ทั้งแบบ 12 โวลต์แล้วก็แบบ 220 โวลต์นะครับ แล้วแต่ว่าใครจะเอาไปใช้งานแบบไหน อย่างของผมเนี่ยผมใช้ในระบบ 12 โวลต์ ผมก็จะเลือกกล่องที่ใช้กับระบบ 12 โวลต์มานะครับสำหรับใครที่ใช้กับไฟฟ้าทั่วไปในระบบ 220 โวลต์ก็ต้องเลือกแบบ 220 โวลต์ แต่ว่าการตั้งค่าก็จะเหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้ผม Dream The Freedom ก็ต้องขอลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ